เก็บผ้าเก็บผ่อนเก็บสิ่งเก็บของนำเกือบสิบ่ทันเนาะ ไงกุบถีบกุบแดนมา ฝนลงมาสามเม็ดหว่างเว็น แต่เมื่อกี้นี่ไงลมตึงตึงตึงมา ไปไสเบิดแล้วแม่ยายอ้วน ลมนั่น ลมไปไสเบิดแล้ว มาอีกแล้วบ่ คือแหลกกะตาดกะตาด คือไวหนีไปพุ้นแล้ว พุ้นพุ้นพุ้น ลมออกแล้วก็ฝนมาอีกพุ้นน่ะ ลมอวยแล้วบางหันไงบ่มี ไงบ่มีหม่องอยู่ จนว่าเอาอีหอมเข้าไปเก็บบ้านหลังนั้น <laughs> ย้านไง เอาข้าวหอมไปไว้บ้านพุ้นแล้ว พุ้นน่ะ เออ ยายว่ามันมืดมาเบิดแล้วพุ้นน่ะ แต่ว่าลังหลายๆ มาเนาะ ต้มข้าวต้มยามมื้อแลงเกือบสิบ่ทัน อันฟ้าฝนไฟดับ ฟ้าวต้มข้าว เดี๋ยวเอาไปเป็นป้อนหลานก็สิมาอาบน้ำ มื้อนี้เป็นวันพระ ฝนคือสิตกใส่วันพระอยู่ดอกเนาะ <coughs> อย่าฮ้องเด้อ เทวดาเอ้ย ตกก็เอาตกธรรมชาติ อย่าสิตกลมพัดลมวีเด้อ สังกะสีตีเปิงเปิงเปิง เก็บประตูบ้านกันมันก็สิบ่ทัน แล่นคุบบ้านนั่นบ้านนี้ อยู่ผู้เดียวกับหลานสองคนเนาะ บ้านสองหลังพี่น้องสังเกตเบิ่งปลายไผ่เนาะ เอาออกไปต่อเติมอยู่ข้างหน้าเนาะนะคะ เนื่องจากว่าเฮือนหลังนี้มันต่ำ เวลาฝนตกมาแล้วมันสิไหลเข้าเฮือน เตรียมกะละมังไปแล้วสามใบกับกะคุไว้ถ้ารองน้ำฝนเข้าบ้าน <laughs> ฮะ หลังคาบ่รั่ว แต่ว่ามันตีเปิ้งเปิ้งหม่องจานดาวเทียมเก่า จังว่าบ่ได้บอกเพิ่นมาเฮ็ดให้ เดี๋ยวสิได้บอกไอ้กวนมาขึ้น เดี๋ยวเพิ่นสิว่างเฮ็ดให้เฮาบ่ นี่มาอีกรอบนึงแล้วนี่ พึ่งพางพึ่งพางมาอีกแล้วนี่ พายุฝนมาอีกแล้วนี่ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิตกบ่พี่น้องนี่ ตกบักพร้าวอวยลายอวยลายอวยลายอยู่นี่นั่น แม่ใหญ่อ้วนลาวก็เก็บสาดเก็บหมอนเก็บสังกะสอกกะสี คุณยายทางข้างลาวก็เก็บของคือกัน มาลึงทึ่งทืดเนาะ เก็บฟืนเก็บมอนเฮา เข้าฮ่มเข้าเงา นี่ก็ต้มข้าวต้มน้ำป้อนหลานเนาะ เอาหลานไปเก็บ ฮะ มันตี มันบ่มีแนวล็อก ล็อกบ่อยู่ ไอ้ลูกกลอนมันหลุดออก เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปอันทำอันใหม่อยู่ ต้มข้าวอยู่ เดี๋ยวหม้อสิไหม้ เดี๋ยวสิขึ้นไปเฮ็ดใหม่อยู่ ล็อกบ่อยู่ กลอนมันหลุด แต่ว่าลูกกลอนมีอยู่เด้ แต่ว่าเดี๋ยวสิได้ให้เขามาเฮ็ดให้อยู่ ให้ช่างมาเฮ็ดให้อยู่ เพราะว่ามันล็อกกลอนบ่อยู่ ทางเทิง ตีเปิงเปิงเปิงอยู่เมื่อกี้นี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เอ้า สิเก็บน้ำหนักไว้ได้โดนปานใด ฝนสิเทลงมา แต่ว่าตอนนี้เฮาก็เก็บสิ่งเก็บของแล้วแล้วเนาะ อย่างน้อยก็บ่มีฟ้าดอก แต่ว่าเป็นลม แต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องเปี้ยปะเปี้ยปะ เมื่อกี้นี่ก็หวาดเสียวอยู่ บ่กล้าถ่ายเนาะนะคะ ย้านฟ้าบุ้มบั้มบุ้มบั้มมา แต่ปรากฏว่าฟ้าบ่มาปุ๊บพับปุ๊บพับ แต่ลมมาแทน ไงที่นี่พะนี่ ไงขี้ดินกุบถีบมาพี้เบิดเลย หน้าดินขาวเอิดเปิด แปนเอิดเติด ไงนั่นแหละพี่น้อง เข้าเฮือน ฟ้าวไปแล่นล็อกประตู โอ้ย เบิ่งสังเกตใบไผ่เด้อพี่น้อง สังเกตยอดไผ่เนาะ สังเกตยอดไผ่พุ้น สังเกตยอดไผ่เด้อพุ้น เอ็นลู่ลม นี่ สังเกตยอดไผ่ บุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ เอาอยู่ดีๆ ค่อยไปค่อยมาจ้ะปู่เอ้ย อย่าให้มาลมมาเด้อ ให้แบบธรรมชาติ อย่าตก อย่าแบบรุนแรง ให้ตกดีๆ งามๆ สังกะสีกะทรงฮ้างแหล่บ่ฮ้างแหล่แล้วเนาะ <laughs> แบบว่ามันหัก เอาฝนลงเม็ดใส่หน้าผากแล้ว ย้อยค่ะ ย้อยใส่หน้าผากแล้วพี่น้อง ฝนย้อยใส่หน้าผากแล้ว ขออย่ามีแต่ก่อนฝนจะตกลมมาแฮงเนาะพี่น้อง นี่แฮง ตอนนี้แฮงกว่าตอนนี้อีกเนาะ ตอนนี้คือมันสงบแล้วเด้ เมื่อกี้นี่ โอ้ย ลมพัดวืดวืดวืดมาเนาะ หวาดเสียว เมื่อกี้นี่ลมตีเพิงพางเพิงพาง เอา ที่นี่ก็ฝนแล้วบัดนี้ บรรยากาศฝน โชคดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีฟ้า เพียงแต่เขามีลมและส่งสัญญาณมา แต่ว่าเขาไม่มีฟ้ามานะคะ ฟ้าเขาจะไม่เปรี้ยงป้างมาเนาะ เราก็รีบถ่ายรีบทำ แล้วก็รีบต้มข้าวแล้วอาบน้ำวันพระเนาะ เก็บดอกไม้ดอกไหลขึ้นฮ้านขึ้นหยังแล้ว แล้วก็เข้าบ้านเข้าซองได้แม่ยายอ้วนเอ้ย ฟ้าฝนมาแล้ว ฟ้าฝนมาแล้ว ฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะ พี่น้อง เบิ่งปลายไผ่ก็รู้แล้วนี่ เห็นบ่นี่ ฟ้าใหม่ฝนใหม่เด้อยายเอ้ย พุ้นฟ้าเหลี่ยม แต่ว่าบ่เหลี่ยมเด้ ฟ้าบ่เหลี่ยมอยู่ โชคดีอย่างหนึ่งคือลมอย่างเดียว สังเกตปลายไผ่ ลมตีเวิมๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่อนเงียดๆ อยู่นั่นนะ โทรศัพท์เฮาก็สิถืกน้ำเนาะ ก็ไปถอยออกมา เฮ็ดตาข่ายไว้กั้นไก่เด้ ไก่มันหลาย <laughs> ที่จริงก็ไปพุ้นละ สุดฮอดต้นบักม่วงพุ้นละเนาะ อันนั้นก็แบ่งให้น้องไปแล้วเนาะ อันนั้นส่วนนั้นเนาะ เขาอยู่ทางหลังเนาะนะคะ นี่กั้นไก่เด้นี่ ไก่มันหลายเนาะ ย้านเอาไก่บ่อยู่เนี่ย ก็กกกล้วยเฮาก็ความเป็นหวีเป็นเครือ ล้างถ้วยล้างชามเฮาก็แล้วเวียก คันสิมาแล่นจับโทรศัพท์ก็คือบ่มีเวลาเนาะนะคะ ต้มข้าวต้มหยังป้อนหลาน ข้าสอนอังกฤษเพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นฝึกเรียนภาษาอังกฤษเนาะ หลานน้อยนะคะ ข้าสอนหนังสือหลานเมื่อกี้นี่ ก็เลยฟ้าวๆ ยากๆ จักหน่อย เก็บไว้เป็นบางส่วนเนาะนะคะ เก็บเสื้อเก็บผ้าหลานนะ มันก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง ตกแล้วนะคะ เริ่มตก ฝนเริ่มตกแล้ว เอา ไม่เป็นไร ตกก็ตกไปเนาะ เอ้า เฮาก็นึกว่าเฮาเอาน้ำแข็งใส่กระติกแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ย เป็นไปได้เนาะ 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 นึกว่าตัวเองเอาน้ำแข็งใส่กระติกแล้วเด้ ซื้อน้ำแข็งมาเมื่อกี้นี่ เราจะเก็บผ้าน้องข้าวหอมเข้าไปไว้ในบ้านเนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเนาะนะคะ เนี่ยก็สิเอาบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าลาวตกงามอยู่พี่น้อง ลาวตกงาม ลาวบ่ตกแบบเปรี้ยงป้างเนาะ ลาวตกแบบสวยงามเนาะ ขอบคุณเทวดา ขอบคุณฟ้านะคะ ขอบคุณเจ้าปู่เจ้าตา เจ้าบ้านเจ้าป่า เจ้าบ้านเจ้าป่าเจ้าเขาของเราเนาะนะคะ เทวดา เจ้าปู่เราอยู่ ตรงหลังบ้านเรานี่แหละนะคะ ท่านจะดูแลเราได้ตลอดนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็จะไม่เคยเกิดขึ้นตรงในบ้านของเรานะคะ ก็จะมีแค่ข้างนอกรอบๆเนาะนะคะ เป็นทุ่งเป็นป่าเป็นอิหยังเนาะ เพิ่นจะปัดป้ายออกไปเนาะนะคะ มาดีๆงามๆเด้อนะคะ ฝนฟ้ากำลังลงเม็ดพี่น้อง ย้อยปอกๆละ นี่ยายหอมก็เริ่มถ่ายไว้เนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วก็สิตั้งกล้องบ่ได้ ห่าฟ้าฮ้องเนาะนะคะ กำลังเริ่มลงเม็ด ต้มข้าว กำลังต้มข้าว ไฟกะดับแหมพี่น้อง มึงดูล่ะ ดับไปสองหลอดแหม ทั้งตรงนี้แล้วก็หน้าห้องน้ำเนาะ ก็เลยต้องรีบทำหน่อยนะคะ ว่าพรุ่งนี้แหละจะไปหาดูหลอดไฟหน่อย พอวันนี้ก็ยุ่งเก็บเห็ดเก็บอะไรเนาะ พื้นดินมันแห้งแล้วมันก็บ่ค่อยออก แต่ว่าก็ได้แกงอยู่เนาะ ได้ 10 กว่าดอก เมื่อวานก็ได้ 50 ดอก นี่แหละเห็ดเผิ้งเนาะ ดอกใหญ่งามสวย ดอกพอดีงามๆเนาะนะคะ หนุ่มๆสาวๆ ดอกพอดีเนาะพี่น้อง อ่ะ ที่นี่ก็ฝนย้อยป๊อกๆๆ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝน <sighs> ลุ้นตั้งแต่บ่าย 3 บ่าย 2 ครึ่ง จนไปรับน้องข้าวหอมกลับมา จนถึงค่ำ 6 โมงแลงกว่าๆ เขาถึงเริ่มมีลมพัดดินไงเข้ามาเต็มบ้านเฮาเนาะนะคะ นี่ก็ลุ้นใส่ป๊อกๆๆแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาตกแรงเราก็จะถ่ายก๊อกสองให้พี่น้องดู แต่จะขึ้นไปล็อกหน้าต่างเนาะ เพราะว่าลมตีเขานะคะ เขาล็อกไม่อยู่เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายหอมก็จะไปเบิ่งหม้อเนาะ ได้ยินเสียงป๊อแปะป๊อแปะ เหมือนมันจะเริ่ม <laughs> ติดก้นกระทะแล้วนะคะ มันมืดนะคะ รีบๆทำเนาะนะคะ เราก็อยู่กันแค่สองคนกับหลานน้อยเรานี่แหละนะคะ พ่อกับแม่เราออกไปอยู่ทุ่งนานะคะ เพิ่นไปเลี้ยงงัว เอาง่ายๆคือไปอยู่นาก็คือเฝ้างัวพี่น้อง ไปเฝ้างัว ไปอยู่เลี้ยงงัวทุ่งนา เพิ่นบ่สามารถจูงไปจูงมาได้เนาะ แล้วก็ลูกชายก็ไปแยกอยู่อีกหลังหนึ่งเนาะ ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องแล้ว เห็นบ่ ยายหอมไม่ต้องฟ้าวถ่าย ย้อนหยัง ย้อนฟ้าฮ้องเนาะ มันก็ย้อยปอกๆแล้วนี่ นี่ กำลังเริ่มย้อยปอกๆลงมาแล้วเนาะ นี่ๆๆ ฝน ฝน เม็ดฝน ฟ้าเริ่มร้องแล้ว เราจะปล่อยโทรศัพท์ไว้ไม่ได้อีกเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาตกแรงค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ถ้าฟ้าร้องก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ โชคดีที่เขายังไม่ร้อง เพิ่งจะบึมๆมาเนาะ ยายหอมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องข้าวหอมนฤมลแชนแนลเนาะนะคะ ฝนกำลังตกเนาะ เราก็มาลุ้นฝนกัน ต้มข้าวด้วยนะคะ จะได้อาบน้ำเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวไปปิดหน้าต่างบนบ้านเนาะ ฝนย้อยปอกๆอยู่พี่น้อง กำลังเริ่มลงเม็ด ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ